อันนี้ลุงแจ่มใสนะคะใส่เสื้อสีแดงเนาะ อ่านี่ก็คือนางรำนะคะ วันนี้นางรำนะคะ นี่นะคะ นี่คือนางรำนะคะ
ทั้งเจ้าบ้านเป็นทั้ง
มีหลายนางรำเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
แอดมินนะครับ
นี่นะคะ เป็นไงสาวตองบอกฮ่าฮ่า ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ดูปู่นะคะ ดูปู่ค่ะ ดูลีลาปู่นะคะ ดูลีลาปู่ค่ะ น่า น่าดูลีลาปู่ อ่า มาตอนจบนะคะ จบเลย
อ่าการรำแก้บนรอบแรกนี่ก็จบไปแล้วนะครับ รอบแรกของของเย็นวันเนี้ย
อีกรอบ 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 อีก
วันนี้โอ้หันตัวมาเป็น YouTube
อ่า พวกเราก็มาร่วมประสานเสียงกันนะคะกับลุงนะคะ
นานๆจะเจอลุงมาเป็น
ขออีกรอบหนึ่งนะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
มาเป็นมือถ่าย YouTube มั่ง
ฮะอ๋อลุงคะ
อ่า ตอนนี้หนีกันมาออกจากร้านหมดแล้วเนี่ยมาหนุ่ม
มาร้าน <laughs> คนสั่งน้ำพร้าวน้ำปั่น <laughs> ไม่มีใครอยู่เลยนะ
ลุงใส่ไฟไฟบ่ หรือลุงหน่อยเหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีรำตรงนี้นะคะ
ไม่ชัดค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากรำแก้บนรอบแรกไปแล้วจบไปแล้วลงนะฮะ เหลือตรงอีกที่หนึ่งที่อยู่ตรงหน้าพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณซึ่งแม่คำใส ป้าคำคำใสกำลังจะ เดินไปที่ใหม่นะครับ
ยายก็จะรำด้วยแล้วรำและยายก็จะลงไลฟ์นะคะเพราะวันนี้ยายก็ เลยมาสองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
อันนี้ก็ทนายนิทัศน์นะฮะ
มีกำลังมาด้วย
อะไรคือกำลังมาโอ้ไหลปืดๆเลยบัน
โอ้
ไหลปืดๆเลยบัน
นี่ครับหัวหน้าใหญ่ยูทูบเบอร์เรานะครับ
อ่า
ยังไม่กลับครับยังไม่กลับครับ ยังไม่กลับนะครับ เอ้าโอ้โห
ให้เขาอยู่ในที่มันเยอะ
เออ
ไปดูตรงนั้นก่อน
ไม่ทันแล้ว
จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมไม่ลี
อารมณ์ดีนะจ๊ะ
ต้องมาต่อยมือค่ะ
พอผมยกมือชี้ดูเหมือนตอนรามตอนอาฮิเธอ
โอ้ยิ่งยงก็มานะฮะ
จมูกมันดองมันสอระพงเหลือเกิน
ปรับแสงหน่อยครับ
ก่อนคนเอิน ว่าไอ้เบิร์ดคงไทยแน่
อ่าอันนี้ก็จะมีการ แก้บนบวงสรวงในที่ใหม่ตรงที่หน้าปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศสุวรรณนาคาแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีการรำบวงสรวงแก้บน อ่ามี
เจย่า ชาแนลค่ะ ล้อมรวมพันห้าพัน sub ไปด้วยเลยค่ะนะคะ แล้วก็รำฉลองปู่ที่ไม่โดน ทุบแล้วก็รำฉลองครบห้าพัน sub ไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
เนี่ยคุณแม่ของพี่ฟอร์ดก็มาลำด้วยนะครับ มามาช่วยรำเป็นกำลังใจให้
ช่วยรำ
แล้วก็พี่น้อย
ใช่มาช่วยรำ
ถวายปู่ค่ะ
จ้าถวายปู่จ้า
ผมก็ดีใจ
เรารวมใจกัน
อ่า
ถวาย ให้ท่านอยู่กับเรา
ครับ
บารมี
เดี๋ยวพูดแล้วผมขนขนแขนลุกเลย
รักษาลูกหลาน
<laughs> ขนแขนผมลุกเลยเนี่ย อ่าขอบคุณนะครับ
จ้า
อ่านี่ก็จะมีกำลังจะมีกิจกรรมเรียกว่าทำพิธีรำถวาย องค์พ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีแม่โสรดาเมื่อกี้ก็รำตรงโดมแม่โสระพีนะฮะต่อไปก็จะเป็นการรำอ่า
ชันชัยไปไหนแล้ว
ตรง อ่าแม่
ชันชัย
อ่าพ่อปู่ปาริจิต ตรงนี้นะฮะ อ่าบรรยากาศตอนนี้อ่าสายตาข้างนอกมืดนะฮะ แต่ตอนนี้พอใช้กล่องกล้องรุ่นนี้ก็รู้สึกจะ สว่างชัดเจนแจ่มใสนะครับ
มายายก็จะลำด้วย
บอกบอกลุงเปิดช่องคุณนิกกี้ด้วย โอ้ เหรอคะ ขอบคุณนะคะห้าร้อยสิบเอ็ดไลค์แล้วนะคะขอบคุณมากเลยพี่อมรรัตน์บอกป้าป้าสอนปู่ ปู่น่ารักมากเลย